สวัสดีครับในช่วงนี้กองทัพอากาศของไทยก็มีการวางแผนแนวทางในอนาคตไว้แล้วนะครับหลังจากที่มีแผนปลดประจำการ F-16 แน่นอนว่าคนที่ติดตามข่าวก็ต้องลุ้นกันว่าในอนาคตเนี่ยไทยจะได้เครื่องบินรุ่นไหนเข้าประจำการนะครับบางคนอยากได้กิฟเพนบางคนอยากได้ F-16 ในคลิปก่อนๆก็มีผู้ชมตั้งคำถามว่าระหว่างกิฟเพนกับ F-16 เนี่ยลำไหนดีกว่ากันถ้าดูจากสมรรถนะแล้วนะครับกิฟเพนก็ยังตามหลัง F-16 อยู่เยอะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เดี่ยวเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าดูเหมือนว่ากิฟเพนกับ F-16 อยู่คนละคลาสกันนะครับวันนี้แอดมินจะพาไปดูการซื้อขาย F-16 Block เจ็ดสิบ ครับว่าราคาจะเป็นอย่างไรบ้างดูไว้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับ F-16 Block เจ็ดสิบ นี้ Lockheed Martin ก็กำลังทำตลาดอยู่ทั่วโลกนะครับทั้งในเอเชียแล้วก็ยุโรปโดย F-16 Block เจ็ดสิบ นี้ก็เป็น F-16 รุ่นล่าสุดนะครับที่มีการอัปเกรดเรดาร์เป็นแบบ อี เอส เอ พูดถึงเรดาร์แบบ อี เอส เอ ก็คือเรดาร์ที่มีความละเอียดสูงนะครับแล้วก็สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์หลายชนิดได้และ F-16 Block เจ็ดสิบ ก็สามารถใช้อาวุธอากาศสู่อากาศแล้วก็อากาศสู่พื้นรวมถึงการเชื่อมต่อข้อมูลได้นะครับ ล่าสุดทางฝั่งยุโรปประเทศบัลแกเรียครับก็สั่งซื้อ F-16 Block เจ็ดสิบ จำนวน แปด ลำนะครับและทางบริษัท Lockheed Martin ก็มีกำหนดส่งมอบทั้งหมดให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับโดยบัลแกเรียจ่ายเงิน สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทลองหาร แปด ลำดูนะครับก็จะตกลำละ สิบห้าล้านหกแสนเก้าหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับน่าสนใจมากนี่มันราคา F-16 Viper นะครับตกลำละ สิบห้า ล้านบาทแต่ว่าราคานี้บัลแกเรียได้ในราคาพิเศษในโครงการ เอฟ เอ็ม เอช หรือว่า Foreign Military Sale นะครับ นอกจากนั้นบัลแกเรียก็ยังซื้ออาวุธสำหรับใช้กับ F-16 เพิ่มอีกนะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนี่แหละครับการซื้อเครื่องบินราคาอาวุธก็ต้องแยกออกจากราคาเครื่องบินนะครับค่าขนส่งก็ต้องแยกออกจากกันด้วยนะพูดถึงราคา F-16 ลำละ สิบห้า ล้านบาทนะครับราคานี้ไม่ใช่ราคาทั่วไปนะครับเป็นราคาพิเศษในโครงการ เอฟ เอ็ม เอช น่าสนใจมากสำหรับโครงการนี้แอดมินก็ไม่ทราบว่าโครงการนี้ใช้สำหรับประเทศไหนบ้างนะครับมีไทยด้วยไหมแต่ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าราคาสำหรับไทยนี่แพงกว่านี้มาก เห็นราคาแล้วตกใจนะครับลำละ สิบห้า ล้านถ้าเราเข้าโครงการได้เนี่ยเราก็มีงบ ห้าพัน ล้านอยู่นะครับซื้อได้ สามร้อย กว่าลำเลยนะครับ เอามาทำไมเยอะแยะครับ สามร้อย กว่าลำนี่ค่าใช้จ่ายแพงมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวราคาซื้อขาย F-16 Block เจ็ดสิบ ของบัลแกเรียนะครับ ขอย้ำนะครับ นี่เป็นราคาในโครงการราคาพิเศษ หรือว่าจะเรียกว่าเครื่องบินสวัสดิการประมาณนั้นนะครับ ไม่ใช่ราคาทั่วไป อันนี้สำหรับเรื่องราวของ F-16 Block เจ็ดสิบ นะครับแอดมินเคยได้ยินว่ามันไม่ใช่เครื่องบินใหม่นะครับ มันเป็นเครื่องบินเก่าเอามาอัปเกรด เปลี่ยนเรดาร์ เพิ่มระบบต่างๆให้ทันสมัยขึ้นนะครับ เครื่องบินเก่าในที่นี้ไม่ใช่เครื่องบินชั่วโมงบินสูงๆนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องบินที่ถูกผลิตขึ้นในช่วงก่อนแล้วก็เก็บไว้ อายุเฟรมของเครื่องบินนี่ก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับ ใช้ได้อีกนาน เดี๋ยววันหลังแอดมินจะเข้าไปดูรายละเอียดโครงการ เอฟ เอ็ม เอส นะครับ ว่าทำไมขายถูกจังเลยนะครับ ประเทศไหนมีสิทธิ์บ้าง แล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้แอดมินก็เอาราคา F-16 Block เจ็ดสิบ ของบัลแกเรียมาฝากนะครับ พร้อมกับอาการอิจฉาตาร้อนนิดๆนะครับ อย่างว่า F-16 ราคาลำละ สิบห้า ล้าน